สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอ dupe นะคะ dupe ก็หลายๆคนอาจจะรู้ว่าเป็นวิดีโอที่แบบว่าอะไรอะถูกกว่ามีไหมนะคะสาลี่เคยทำวิดีโอพวกนี้ไปแล้วแต่ว่าทำไม่บ่อยเพราะว่าบางทีสาลี่รู้สึกว่าคำว่า dupe เนี่ยมันใช้พร่ำเพรื่อไปสักนิดนึงอย่างเช่นแบบถูกและดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้พร่ำเพรื่อไปสักนิดนึงนะคำนี้ถูกและดีนะมีวิดีโอแบบนี้ออกมาเยอะนะคะแต่บางทีเวลาไปใช้จริงมันก็เอ้ยมันก็ไม่เหมือนนะคะวันนี้สาลี่จะเอาห้าสิ่งที่หลายๆคนเขาก็คิดว่าเป็น dupe แล้วก็สำหรับสาลี่เนี่ยสาลี่จะเอามาบอกเพื่อนๆว่าหลังจากที่สาลี่ใช้แล้วเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนกันจริงหรือเปล่านะคะ ห้าสิ่งที่ว่าเนี่ยมีทั้งแบบโหหลายแบรนด์เหมือนกันอะคิดว่าเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆสนใจอย่างเช่นแบรนด์ Hourglass อย่างเช่น contour ของ Chanel อะไรแบบนี้เป็นตัวเด่นๆดังๆอะนะมาพูดถึงตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่โลกออนไลน์ก็พูดถึงกันว่ามันเป็น dupe นะคะตัวที่แพงกว่านั่นก็คือตัว Brush Shower Cleaner ของ Etude อันนี้สาลี่ใช้มาหลายขวดแล้วนะคะแล้วก็ตัวที่หลายๆคนบอกว่าเป็น dupe กันก็คือตัวนี้ของ Daiso ที่มีขายที่ Daiso นะคะราคาหกสิบกว่าบาท Makeup Brush Cleaner หน้าตาขวดก็เหมือนกันมากเลยสีแบบชมพูอ่อนลักษณะแบบนี้นะคะของ Etude เนี่ยสาลี่ซื้อตามร้านหิ้วจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ แต่ว่าอันเนี้ยซื้อที่ร้าน Daiso ก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เอ่อสาลี่ลองใช้ทั้งสองตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า คล้ายกันแต่ก็ยังชอบของ Etude มากกว่าเพราะว่าเวลาที่ล้างแปรงแล้วเนี่ย มันมีฟองออกมาคือตัวนี้เนี่ยฟองค่อนข้างจะน้อยเวลาล้างแปรงมันค่อนข้างจะฝืดเวลาที่เราวนแปรงไปกับมือหรือว่าวัสดุที่เราใช้ล้างแปรงมันค่อนข้างจะแบบฟองมันน้อยแล้วมันฝืดๆนิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ยฟองออกกำลังดีเลยแหละแล้วก็แบบล้างแปรงกันอย่างเมามันเลยนะคะหมุนวนไปให้แบบว่าเพลินกันเลยให้มันสะอาดกันเลยนะคะสาลี่รู้สึกว่ามันคล้ายกันจริงแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพอะสาลี่รู้สึกว่าของ Etude เนี่ยเขาล้างออกได้เร็วกว่าเนื่องจากว่าฟองเขามีมันก็แบบเหมือนทำความสะอาดได้ดีกว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีนะในราคาหกสิบบาทก็ทำออกมาได้แบบใกล้เคียงกันแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบแปรงตาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยสำหรับของ Daiso เนี่ยล้างออกได้ค่อนข้างเร็วเพราะว่าตาเนี่ยมันแบบใช้กับพวกอายแชโดว์ผงๆอ่ะใช้ อะไรล่ะ Johnson Baby Oil Shampoo ธรรมดาราคาไม่กี่สิบบาทก็ล้างออกดีเหมือนกันนะคะสำหรับแปรงตาเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะประหยัดเงินจริงๆนะสาลี่ว่าไอ้พวกแปรงตาเนี่ยซื้อพวก Baby Oil Shampoo แบบนั้นมาล้างทำความสะอาดก็ดีแล้วนะคะหรือว่าสบู่ธรรมดาก็ออกแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นสบู่เพื่อนๆก็เลือกสบู่นิดนึงเพราะว่าสบู่บางอันมันทำให้ขนแปรงแข็งได้นะคะก็ลองเลือกเลือกหลายๆแบรนด์ดูอย่างสาลี่ปกติถ้าแปรงตาเนี่ยไม่คิดอะไรมากก็คือ Johnson Baby Oil เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกแปรงลงรองพื้นหรือว่าแปรงที่ใช้กับครีม product ต่างๆเนี่ยสาลี่คิดว่า Etude เนี่ยทำความสะอาดได้ดีกว่าของ Daiso นิดนึงนะคะก็ขึ้นอยู่ที่ budget แหละถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ไม่ ต้องวนแปรงนานนิดนึงก็ใช้ของ Daiso ก็ได้ ราคาก็ถูกกว่ากันเยอะมากนะคะ อันนี้เป็น dupe คู่แรกสำหรับความเห็นของสาลี่นะคะ ทีนี้ dupe คู่ที่สองมาถึงตัวนี้กันที่เขาบอกว่ามันคล้ายกันมากเลยนะคะสำหรับตัวแป้ง Wet n Wild Color Icon Bronzer ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น bronzer แต่ก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันถึงเป็น bronzer ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ชื่อสีอันนี้เขาเรียกว่า Reserve Your Cabana เป็นที่โด่งดังมากเลยแป้งอันนี้ เขาบอกว่ามันเป็นแป้งที่แบบว่าเป็น dupe ของ Hourglass นะคะ ตอนที่สาลี่ได้มาสาลี่ลองใช้แบบเดียวกันกับที่ใช้กับแป้ง Hourglass สาลี่รู้สึกว่าสีเนี้ยสำหรับคนสีผิวเข้มอ่ะมันมีความขาวนะคะ มันมีการขึ้นขาวนิดนึงนะคะ ซึ่งสีแป้งที่สาลี่ใช้ของ Hourglass เนี่ย ถ้าปัดทั่วหน้านะสาลี่จะใช้สี Dim Light เห็นไหมพอ Dim Light เนี่ยมันจะพอดีกับสีผิวหน้าของสาลี่มากกว่า คนที่มีผิวขาวบางคนก็ไม่ชอบ Dim Light นะ อันนี้สาลี่บอกไว้ก่อนนะคะ แต่สำหรับสาลี่เนี่ยใช้ Dim Light ปัดทั่วหน้าแล้วรู้สึกว่าพอดีผิวผิวหน้ากระจ่างใสดีนะคะ แล้วก็สำหรับอีกตัวนี้เนี่ยเป็นสี Diffuse Light เนี่ยสีออกเหลืองๆเนี่ยเมื่อเทียบกันกับแป้งของ เทียบกันกับแป้งของ Wet n Wild แล้วเนี่ย Wet n Wild จะออกเป็นแบบโทนขาวๆขุ่นๆนิดนึง แต่ว่าของ Hourglass จะเป็นสีแบบออกโทนเหลือง ซึ่งเวลาปัดไปที่ทั่วหน้าแล้วมันเกิดการกระจายแสงดูหน้าผ่อง เพราะว่ามันออกโทนเหลืองๆแบบสีแบบ candle light อ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะมันมันไม่ทองอ่ะนะคะ มันก็จะผ่องนิดนึง อันนี้มันก็จะออกแบบ ขาวๆนะคะ ทีนี้สาลี่อ่ะเอาแป้งอันนี้เนี่ยไปลองใช้กับน้องที่แบบเขาขาวมากเลย เพื่อนน้องสาวสาลี่เขาขาวมากเลย แล้วสาลี่แบบเฮ้ยถึงบางอ้อว่า อ๋อเนี่ยเหรอเป็นเหตุผลที่เขาว่าว่ามันแบบเป็น dupe เพราะว่าตอนที่สาลี่ใช้เองสาลี่ก็รู้สึกว่า มันโอเคมันไม่มันไม่ได้แบบดีมากเท่ากับ เท่ากับตอนที่เราใช้แป้ง Hourglass อะเพราะว่าตอนที่ใช้แป้ง Hourglass อย่างที่บอกสี Dim Light มันมันดูพอดีกับผิวหน้าเราใช่ไหมแต่พอแบบเอาไปใช้กับน้องคนที่ผิวขาวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราเป็นเหตุผลที่เขาแบบบอกว่ามันคล้ายกันนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่าน้องที่แบบเป็นผิวขาวๆเอาหมวยเลยเนี่ยลองซื้อแป้งอันนี้มาก่อนมันได้เอฟเฟกต์ที่คล้ายกันกับแป้ง Hourglass มากสำหรับตัว Wet n Wild อันเนี้ย ปัดให้ทั่วหน้าเนี่ยมันก็ดูแบบดูสว่างกระจ่างใสดูไม่เป็น shimmer มากจนเกินไป แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับแปรงด้วยนะ พยายามใช้แปรงที่แบบขนฟูๆไม่แน่นนะคะ เพราะถ้าใช้แปรงที่แน่นๆสาลี่รู้สึกว่ามันแบบ มันจะแบบมี shimmer บนหน้ามากเกินไปทำให้ดูหน้ามัน พยายามใช้กับแปรงแบบขนฟูๆปัดเบาๆเดี๋ยวสาลี่เอาแปรงมาให้ดู หยิบแปรงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือแปรงที่สาลี่แนะนำให้ใช้คู่กันกับแป้งตัวนี้ของ Wet n Wild นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ยี่ห้อนี้เป๊ะๆนะคะ แต่ว่าให้ใช้แปรงที่มีลักษณะขนแบบ ขนแบบสปริงตัวแล้วก็ขนไม่แน่นน่ะ ปัดแล้วมันจะทำให้ได้เกิดเอฟเฟกต์แบบเดียวกันกับการใช้แป้ง Hourglass อันนี้สาลี่แนะนำสำหรับน้องคนที่มีผิวขาวๆแบบอมวยอะนะ ค่อนข้างจะขาวนิดนึงเนี่ยก็ลองซื้อแป้งตัวนี้มาใช้ มันเป็น dupe กับ Hourglass จริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีสีผิวกลางๆ ไปจนถึงสีผิวเข้มเนี่ย ลองใช้แป้งของ Wet n Wild แล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่แบบพอดีผิวเท่ากับการใช้ตัว Dim Light นะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง dupe ที่เขาพูดกันในโลกอินเทอร์เน็ตว่าเป็น dupe นะ ทีนี้อันถัดมาเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่สาลีค้นพบเองว่ามันเป็น dupe กัน แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงด้วยว่ามันเป็น dupe กันนะคะสาลีรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อมันใกล้เคียงกันมากเลยด้วยราคาที่แบบต่างกันสุดๆ นั่นก็คือ Bobbi Brown Concealer ถ้าเกิดเพื่อนๆดูสาลี่มานานมากปีแรกๆเนี่ยสาลี่จะใช้ตัว Bobbi Brown Concealer อันเนี้ย แต่ว่าพอปีหลังๆสาลี่มาค้นพบพวก NARS พวก Urban Decay Naked Skin ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ย มันค่อนข้างจะแห้ง อันนี้เป็นแบบ old school ตัวที่โด่งดังมากปีแรกๆที่แบบ YouTube Community Beauty เปิดออกมาแล้วแบบหลายๆคนก็ต้องแบบเอ้ยเนี่ยแหละที่สุดของคอนซีลเลอร์ Bobbi Brown สาลี่ก็ตามไปซื้อตามเขาเนี่ยแหละ แล้วก็มีคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็มีตัวแป้ง set concealer ไอ้แป้ง set concealer นี่ก็ยิ่งแห้งทำให้คนที่แบบมีใต้ตาแห้งๆนะ มันดูแบบดูแห้งกร้านดูดูเหี่ยวดูแก่ไปเลยอ่ะ อันนี้สาลี่บอกเลยว่าแบบคุณภาพไม่ได้ดีมากนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ของ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ ก็ตัวเนื้อคอนซีลเลอร์แห้งอยู่แล้ว ทีนี้สาลี่ก็เลยแบบไปลองหาแบบตัวคอนซีลเลอร์แบบกระปุกแบบครีมแบบนี้ตัวไหนที่แบบมันดีกว่าคอนซีลเลอร์แบบกระปุกแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมแบบนี้มันจะปกปิดได้ค่อนข้างแบบค่อนข้างหนาสำหรับใครที่แบบมีรอยคล้ำใต้ตาแบบหนาๆเลย อาจจะใช้พวกคอนซีลเลอร์ที่เป็น liquid แล้วปกปิดไม่อยู่ก็จะชอบพวกคอนซีลเลอร์ที่เป็นแบบครีมแบบนี้มากกว่าสาลี่ไปลองซื้อตัวนี้มาใช้นานมากแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะเอามาบอกเพื่อนๆตั้งนานแล้วว่าอันนี้เป็น dupe กัน Above and Beyond Full Coverage Concealer ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ ค่ะ เนื้อด้านในคือแบบเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับของ Bobbi Brown เพียงแต่ว่าดีกว่าก็คือเกลี่ยง่ายกว่า เนื้อมีความชุ่มชื้นมากกว่า ได้การปกปิดพอๆกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญราคาถูกกว่าของ Bobbi Brown เยอะนะคะ ข้อเสียของเจ้าตัว เอ็น วาย เอ็กซ์ Concealer ตัวนี้เนี่ย คือสีใน range ของเขาอ่ะมันค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าเทียบกันของ Bobbi Brown เนี่ยสีเขาจะเยอะกว่า อย่างตัวที่สลี่ถืออยู่ก็จะเป็นสี Natural นะคะ แล้วก็สีแป้งก็จะเป็น Pale Yellow นะ เขาจะมีสีเยอะมากกว่าสำหรับลายลายนี้ของ Bobbi Brown แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปเช็คที่เคาน์เตอร์ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะ แล้วหาสีที่มันเหมาะกับตัวเองได้ เข้ากับสีผิวของตัวเองได้สาลี่แนะนำให้ซื้ออันนี้มาใช้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้มั้งไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือยังสาลี่เนี่ยซื้อมานานแล้วนะคะแล้วก็มันดีมากคอนซีลเลอร์ของ NYX เพื่อนๆไปดูเลยมันมีหลายตัวที่ดีตัวที่สาลี่พูดถึงบ่อยๆก็จะเป็นตัว เอช ดี Photogenic Concealer ตัวนั้นเนี่ยคือแบบว่าเนื้อใกล้เคียงกับของ Urban Decay มากเพียงแต่ว่าสีเขาไม่เยอะเท่ากับของ Urban Decay เท่านั้นเองนะคะคอนซีลเลอร์ของ NYX ลองไปเช็คดูคุณภาพสาลี่ว่ามันค่อนข้างดีนะตัวถัดมาอันนี้สาลี่เจอเองนะคะเป็น blush on ของ MAC นะคะซึ่งถ้าเกิดดูวิดีโอ YouTube บ่อยๆดูเยอะๆเนี่ยจะรู้เลยว่าสีนี้ค่อนข้างฮิตกันเมื่อสักประมาณปีสองปีมาแล้วนะคะชื่อสีก็คือสี Petal Power Mineralize Blush ของ MAC นะคะตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนที่สาลี่ซื้อไม่แน่ใจว่าตอนนี้ขึ้นราคาหรือยังนะคะสีก็จะเป็นสีแบบ ชมพู มีความแบบ เล่นแสงเพราะว่าเขาเป็น Mineralize Blush นะคะก็คือเบคมานั่นเองอบมาแล้วก็มันจะมีความเล่นแสงอยู่ค่อนข้างเยอะเวลาทาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆเดี๋ยวสลี่ปัดให้ดูดีกว่า อยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีความเล่นแสงเยอะมากเลยเป็น blush on ที่ปัดแล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฮไลท์เลยที่พวงแก้มเนี่ยมันจะแบบมันจะแบบเล่นแสงมันจะแบบฉ่ำมันจะแบบ อืมเต็มที่นะคะสำหรับอันนี้ใครที่มีอายุเยอะสาลี่แนะนำให้หลีกเลี่ยง blush on อันนี้เลยนะโดยเฉพาะใครที่แบบมีรูขุมขนกว้างๆนะคะมีริ้วรอยที่พวงแก้มเยอะๆสาลี่แนะนำให้หลีกเลี่ยง blush on ลายนี้ของ MAC เลยแต่ว่ามันเป็นสีที่สวย พอปัดลงบนผิวแก้มเนี่ยมันสีมันจะจางๆแต่ว่าเวลาที่ตกกระทบแสงแดดแล้วเนี่ยมันจะแบบเล่นแสงกระจายมากนะคะทีนี้ตัวที่สาลี่คิดว่ามันเป็น dupe กันไปเจอมาว่ามันเป็น dupe กันเนี่ยก็คือตัวนี้ของ Palladio เป็น Baked Blush เหมือนกันเขาส่งมาให้สาลี่หลายสีนะอันเนี้ย สีอื่นๆสาลี่ไม่ชอบเลยบางสีนี่เกล็ด shimmer ใหญ่มากแต่ว่าสีที่สาลี่ถืออยู่เนี่ยเป็นเบอร์ เดี๋ยวนะเบอร์ บี บี แอล ศูนย์หนึ่ง Blush in Blush in นะคะเดี๋ยวสาลี่ขึ้นชื่อสีไว้ให้แล้วก็เขียนไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างด้วยเป็นสีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเทียบกันให้ดู เข้าใจว่าอันนี้ค่อนข้างจะราคาถูกแต่สาลี่ไม่แน่ใจว่าราคาจริงเขาเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าเขาส่งมาให้สาลี่หลายสีอยู่เหมือนกันสีอื่นเนี่ยสาลี่ให้คนอื่นไปหมดแล้วสาลี่เก็บสีนี้เอาไว้มาทำดูให้เพื่อนๆดู ในแพนก็หน้าตาคล้ายกันยิ่งเวลาปัดบนแก้มนะยิ่งคล้ายกันมากๆเลยนะคะคิดว่าเพื่อนๆไม่น่าจะต้องเสียเงินถึง หนึ่งพัน พันกว่าบาทอะเพื่อที่จะไปซื้อของ MAC อันนี้เป็นของ Palladio จะเป็นแบบนี้ จะเห็นได้ว่าของ Palladio ตอน swatch ทีแรกเนี่ย จะเป็นสีชมพูมากกว่า นะคะ จะออกทองน้อยกว่า น้อยกว่าของ MAC นิดนึง แต่เวลาที่ใช้แปรงปัดบนแก้มเนี่ย โอ้โห มันเหมือนกันมาก เพราะว่า เวลาที่ใช้แปรงกับใช้มือ swatch เนี่ย บางทีมันไม่เหมือนกัน เห็นไหมของ MAC เนี่ยมันจะออกทองมากกว่า แล้วก็อาจจะเล่นแสงมากกว่านิดนึง แต่ว่าของ Palladio เนี่ยก็คือแบบ ถ้าดูอย่างเงี้ยสาลี่ชอบของ Palladio มากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่าสีมันเห็นชัดกว่า มันมีความชมพูมากกว่า แล้วมันก็ shimmer น้อยกว่านะคะ ซึ่งเป็นข้อดี เพราะว่าบางที shimmer มากไปเนี่ย มันยิ่งเน้นรูขุมขนอย่างที่สาลี่บอกนะ ใครที่แบบเคยอยากได้ blush on ของ MAC เพราะว่ามันดังมากจริงๆสีเนี้ย สี Petal Power อะใครที่อยากได้ แต่ไม่อยากแบบเปลืองตังค์ซื้อของ MAC สาลี่แนะนำให้ซื้อของ Palladio อันเนี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสีอื่นๆที่เขาส่งมาให้สาลี่ไม่ชอบ เพราะว่าบางอันเนี่ยเกล็ด shimmer มันค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าอันนี้เนี่ย shimmer มันละเอียด มันดูแพง ดูดีมากๆสำหรับ blush on อันนี้นะคะ มาถึงอันสุดท้ายอันนี้นี่เขาเรียกว่าเป็น old school อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบบว่าตัวที่โด่งดังมากเลยในปีแบบแรกๆที่ YouTube เริ่มโด่งดังนะคะ Beauty Community เริ่มโด่งดัง ทุกคนก็จะต้องรู้จักอันนี้นะคะ เป็น Chanel Soleil Tan de Chanel ซึ่งตอนนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้แต่ก็คือเป็นครีม bronzer ของ Chanel ตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Universal something something Chanel แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Soleil Tan de Chanel แล้วนะคะ แล้วไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยเป็นครีม bronzer ของเขาโด่งดังมากเลยนะคะ เนื้อมันค่อนข้างจะดีนะสำหรับตัวนี้เนี่ย เพียงแต่ว่าสีมันอ่อนไปสำหรับคนที่มีสีผิวเข้มๆแบบสาลี่นะคะ คนที่มีสีผิวอ่อนๆเนี่ย อันนี้อันเนี้ยเป็นตัวแบบตัวรักสุดรักสุด love ของเขาเลย เพราะว่ามันเป็น contour หน้าที่ไม่แดง เห็นไหมเวลาปัดไปแล้วเนี่ย แทบจะเป็นแป้งเลย <laughs> จะเป็นสีเดียวกันกับสีผิวของสาลี่เลยถูกไหมก็อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ผิวขาวอย่างที่สาลี่บอก มันเป็น bronzer ที่ดีมาก มันเป็นแบบ bronzer ที่ไม่แดงอะค่ะ สามารถทำเป็น contour หน้าได้ด้วยนะสำหรับอันนี้ ทีเนี้ยสาลี่มีเขานานแล้วก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เห็นไหมลายยังอยู่อยู่ดีอยู่เลยนะคะ เนื่องจากว่าสีมันไม่ค่อยตรงนะ สามารถทาเป็นครีมรองพื้นได้เลยสาลี่จะมาพูดถึงตัวที่ คิดว่าน่าจะเทียบเคียงกันได้สำหรับสาวผิวเข้มด้วยโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ตัวแรกนี่ก็คือของ Clinique Chubby Stick Sculpting Contour ชื่อเขาบอกว่าเป็น contour แต่สาลี่รู้สึกว่าสีมัน มันออกแดงนิดนึง เห็นไหมถ้าเกิดเทียบกันกับของ Chanel เนี่ย ตัว Chanel จะออกแบบ เป็นโทนแบบกลางๆ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโทนอุ่น โทนร้อนขึ้นมาทันที ออกแดงมี undertone สีแดงอยู่ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เนื้อดี เนื้อดีเหมือนกัน แล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็ด้วยความเป็นเนื้อครีมมันก็จะได้ความเป็นธรรมชาติ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์แบบผงตบทับเข้าไป อุ้ยอยู่นาน อยู่นาน อยู่ติดทนนานเลยแหละนะคะสำหรับตัวนี้นะ เป็นตัวแรกราคาก็คือจะย่อมเยาวกว่าของ Chanel นิดนึง แต่ก็ไม่ถือกับว่าถูกซะทีเดียวนะคะ ทีนี้มาพูดถึงอีกตัวหนึ่งที่สาลีคิดว่า เฮ้ย มันก็ใช้แทนกันได้ของ GINO McCRAY The Professional Makeup อันนี้อาจจะไม่ใช่แบบ dupe ที่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่คิดว่าเวลาที่ลงบนหน้าแล้วได้เอฟเฟกต์ได้โครงได้ shape พอๆกันนะคะ The Professional Makeup Multi Matte Multi Use Color นะคะ ในวิดีโอของที่ใช้แล้วชอบเดือนมกราคมเนี่ยสาลี่โชว์ที่เป็นสีสีที่ใช้สำหรับแก้ม อันนั้นสาลี่ก็ชอบนะ แล้วสาลี่บอกว่ามีอยู่สีหนึ่งที่มันเอามาทำเป็น contour หน้าได้ด้วย นั่นก็คือเบอร์ ศูนย์ห้า สี Tawny นะคะ เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดู อันนี้คือสี Tawny เห็นไหมสี Tawny นี่ก็คือจะอยู่กลางๆระหว่าง Chanel กับสีของ Clinique ก็คือมันไม่ออกแบบแดงมากจนเกินไป ซึ่งสาลี่เนี่ยชอบสีของ GINO McCRAY มากกว่าของ มากกว่าของ Clinique ด้วยนะคะ ความแตกต่างกันของสองตัวนี้ก็คือของ Clinique เนี่ยเนื้อเขาจะมีความบางมากกว่า เวลาเกลี่ยแล้วจะแบบกลืนไปกับผิวได้เร็วกว่า แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ของ ของ GINO McCRAY อ่ะมันก็ไม่แย่ คือแบบเวลาเราเกลี่ยไปเนี่ย มันก็กลืนไปกับผิวได้ เพราะว่ามันเป็น product เนื้อครีมที่เกลี่ยง่าย แต่ก็ต้องบอกว่าเวลาที่ swatch ดูแล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าของ Clinique เนี่ย เนื้อเขาจะแบบมีความบาง เม็ดสีเขาจะแบบแน่นๆ แล้วก็เนื้อมีความบาง แต่อันนี้เนี่ยก็แบบ ก็ไม่แย่นะ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังหาครีม bronzer ครีม contour ที่จะใช้ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะ แล้วก็เคยกรีดการ์ดกับตัว Chanel Soleil Tan de Chanel เนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้มีโอกาสซื้อมาใช้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหายากมาก ขนาดเดินไปที่เคาน์เตอร์ Chanel ก็แบบมีเงินก็ไม่สามารถซื้อได้นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตอนที่มันดังๆปุ๊บมันก็แบบหืมขายหมดตลอดนะคะสาลี่นี่ต้องตามล่าหาซื้อกันเลยทีเดียว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หาซื้อง่ายหรือยังนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากเปลืองเงินซื้อ Chanel สาลี่แนะนำเลยอะของ GINO McCRAY เนี่ยสาลี่ใช้แล้วสาลี่ชอบนะคะ ใครที่ชอบเนื้อบางๆ เป็นแฟนของ Clinique อยู่แล้วสาลี่ก็ชอบอันนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะใครที่กำลังแบบ save เงินจะประหยัดเงินเก็บเงินอยู่ในช่วงปีนี้เหมือนสาลี่เนี่ยสาลี่แนะนำของ GINO McCRAY สีเบอร์ ศูนย์ห้า โอเค มีสาม choice ให้เลือกกัน เพราะคิดว่าครีม bronzer หรือครีม contour เนี่ยมันแบบน่าจะใช้ได้ดีในช่วงหน้าร้อน น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนตามหากัน โอเค มีอีกอันนึง เออ ก่อนจะไป มีอีก choice หนึ่งที่สลี่เคยเอามาทำให้ดูแล้ว นั่นก็คือของของ Tarte กับโบกระผางของ Tarte ตัวนี้นะคะ ดู packaging สิ เลอะเทอะเปอะเปื้อนไปหมดนะคะ แล้วก็สีด้านใน คือสีนี้ที่เป็นครีมครีม contour เดี๋ยวสลี่จะสวอชให้ดู โอเค เห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยคือครีม contour อย่างแท้จริงของ Tarte อะค่ะ สามตัวนี้เนี่ยเป็นออกแนว bronzer ซะมากกว่า เป็นออกแนว bronzer ตัวนี้เนี่ยผิวขาวทำเป็น contour ได้ นะคะ แต่ว่าของ Tarte เนี่ยก็คือแบบ เป็น contour ชัดๆเลยอะ สลี่เอาให้ดู ของ Tarte เนี่ยเห็นไหมมันเป็นสี contour เลย มันไม่ใช่สี bronzer แต่ว่า อันนี้คือสามสีเวลาสวอชออกมาแล้วเห็นความแตกต่าง โอเค หวังว่าสวอชนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ บางคนเนี่ยอยากรู้ว่าเวลาสวอชเทียบกันแล้วเนี่ยความแตกต่างของสีมันเป็นยังไงนะสาลี่แนะนำมากเลยตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยแนะนำมากเลย เพราะว่ามันเป็น bronzer ได้ที่ไม่แดงจนเกินไปนะคะ แล้วก็สาวผิวเข้มเนี่ยพอใช้ปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่าเป็น contour ไปในตัว โอเค มีแค่นี้นะคะสำหรับการทำวิดีโอ dupe ของสาลี่ห้าสิ่งนะคะ ที่สาลี่เอามาสวอชให้ดูเอามาคุยให้ฟังนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบ dupe ที่เหมือนเป๊ะ แต่ก็อยากให้ไปเช็คดูกัน เพราะว่ามันสามารถใช้แทนกันได้โดยที่เราไม่ต้องแบบจ่ายแพงๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสสาลี่ก็จะมาทำเทปวิดีโอแบบนี้ให้ได้ดูกันอีก ถ้าเกิดสามารถหาได้นะ เพราะว่าอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นอ่ะ บางทีมันก็แบบนะพร่ำเพรื่อกันเกินไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสาลี่หาอะไรที่มันน่าสนใจได้นะคะ จะเอามาทำวิดีโอแบบนี้ให้ได้ดูกันอีก วันนี้สาลี่มีแค่นี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย